โอเคครับ สวัสดีกันคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาพูด หรือว่าคาดการณ์นะครับ ราคาอ้อยปีหก เจ็ดทับหกแปดนะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาว่า ราคาจะอยู่ที่พันสองนะครับคร่าวๆแต่ก็ไม่ได้ยังไม่ทัน ชัวร์นะครับ หรือว่า แน่นอนนะก็เลยจะมาคำนวณนะครับในสไตล์บ่าวส่า ถูกผิดนะครับ อันนี้คือการแค่คำนวณนะครับ แต่ละบุคคลเฉยๆสำหรับผมก็จะมีแนวคำนวณ นะครับคร่าวๆ <coughs> ให้พี่น้องได้ฟัง นะในการคาดการราคาในปีนี้นะครับ หรือว่าปี หกเจ็ดทับหกแปด ว่า ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับคร่าวๆโอ้ฮ้อนครับแดด ฮ้อนครับช่วงนี้ว่าพายุที่เขาก็คือยังมิดอยู่ นะน่าจะฝนแห้งอยู่ว่าซั่น เอาก็พยายามนะครับไม่ฝนตกนะเพราะว่าช่วงนี้เริ่ม กลับมาแล้งอีกแล้วนะครับ มันมีผลนะครับต่อผลผลิตอ้อยของเรานะถ้าแล้งในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง เร่งนะครับลำต้นนะเร่งความยาวนะครับเร่งยอดของอ้อยนะถ้าขาดฝนไปนะครับ อ้อยก็จะชะงัก ในช่วงเวลานี้แหละสำคัญนะเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนตกนะครับ หน้าฝน ฝนตกลิ้นอ่าบ้านเฮา สิซับเฮ็ดให้อ้อยนี่ยาวนะครับ แล้วก็ ใหญ่แล้วก็ย้อนช่วงนี้แหละครับ ช่วงสิ เข้าหน้าฝนฝนตกลิ้นนะแต่ว่าสภาพตอนนี้ก็เหมือนเห็นนะครับ แต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันนะบางภาคก็ท่วมนะ แต่ตอนนี้ทางที่ บ่าวส่าอยู่ก็ เขาเรียกอะไรครับแล้งแล้งจัดเลยดินในสวนก็แห้งหมดแล้วนะครับ ทำให้อ้อยเราอาจจะชะงักนะก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาพูดถึงการคาดการณ์ราคานะครับในปีนี้ หลังจากได้ยินมาว่าพันสองนะครับ แต่ว่า สำหรับผมจะไม่ให้ถึงพันสองนะจากการคาดการณ์ ไม่ว่าจะเป็น ภาวะ <coughs> สงครามนะครับในต่างประเทศ ภาวะเงินนะครับ ค่าเงิน ภาวะเศรษฐกิจในบ้านเราด้วยนะแล้วก็เสถียรภาพนะครับของรัฐบาลที่ตอนนี้ก็ เหมือนที่เราเห็นนะครับ ยังไม่แน่ไม่นอนจะออกมาในรูปแบบใดเขายังบ่ฮู้อยู่ และก็การสนับสนุนเงินทุนนะครับของภาค โรงงานนะครับ หรือบริษัท นะจะบ่งบอกนะครับ ถ้าถ้าการสนับสนุนของโรงงานเนี่ยมันจะบ่งบอกด้วยว่าถ้าปีไหนนะครับ เขาสนับสนุนดีนะครับ เงินทุนเต็มที่นะเต็มร้อยก็ปีถัดไปหรือปีนี้ก็จะ ราคาน่าจะดีนะครับ หรือพุ่งนะจากการติดตามแล้วก็ดู มาหลายๆปีของผมของผมเองนะครับ แต่ว่าถ้าปีไหน บริษัทนะครับ โรงงาน สนับสนุนเงินทุนเริ่ม ไม่คล่องตัวนะคือการราคาอาจจะดิ่งลงก็ได้นะนี่คือคร่าวๆนะแต่สำหรับปีนี้ก็ หลายๆเขตนะแต่ว่าถ้าเขตแถวนี้ก็ ดูๆแล้วก็การสนับสนุนของโรงงานก็ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ไม่ต้องผมก็คงไม่พูดนะว่า โรงงานไหน ทีนี้ผมจะตั้งราคาคร่าวๆนะครับ ของปีนี้นะ ผมจะให้อยู่ประมาณ พันนะครับพันหนึ่ง นะ แต่มีแนวโน้มว่า อาจจะต่ำกว่านะครับต่ำกว่าพันแต่ตั้งไว้พันบวกลบประมาณพันสองอ่าพันเอ็ดพันเอ็ดเนาะ พันหนึ่งร้อยแล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะ drop ลงนะครับในปีนี้ราคาอ้อย และปีถัดไป น่าจะต่ำกว่าพัน หรือพัน นะครับแต่ว่าน่าจะไม่ขึ้นเกินพัน จากการคาดการณ์อันนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าถูกหรือผิด คือการคาดการณ์นะครับดูจาก สภาพแวดล้อมหรือว่าองค์ประกอบต่างๆนะครับในโลกในใน เขาเรียกอะไร ภาวะนะครับสถานการณ์แต่ละปีแต่ละช่วงแต่ละ ฤดูกาลนะครับซึ่งก็จะบ่งบอกได้นะครับกับการที่ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมเคยคาดการณ์เมื่อ ช่วง โควิดนะครับโควิดผมให้ราคาอยู่พันร้อยนะครับก็เปิดมาพันร้อยนะพันเจ็ดสิบบาทหรืออะไรนี่แหละอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าปีนี้ หลายคนก็คาดการณ์ว่าจะอยู่พันสองนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคงไม่ให้ถึงพันสองเอาแค่พันนะถ้าขึ้นก็ประมาณพันร้อยอ่ะแต่ไม่น่าเกินนะครับคร่าวๆมีแต่แนวโน้มว่าจะ drop ลงนะ สังเกตจากที่ผมพูดมาแรกๆนะครับก็คือ ภาวะสงครามนะครับภาวะเงินนะครับภาวะ เศรษฐกิจและก็ภาวะเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับจะไม่ไม่เอื้ออำนวยและก็การสนับสนุนเงินทุนของ บริษัทแต่ละบริษัทหรือพื้นที่ส่วนมากก็ มันก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็น่าจะทุกบริษัทนะครับก็จะ สไตล์เดียวกันนะเขารู้ราคาก่อนเราอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องบอกหรอกไม่ต้องนึกว่าเขาจะรู้พร้อมเราไม่ครับ เขาเป็นคนที่ เขาก็วางแผนมาก่อนเราอยู่แล้วดังนั้นเขามันจะบ่งบอกใน step step ตรงที่ว่าเงินสนับสนุนนะครับว่าราคาจะดีหรือไม่ดี นะ ก็ประมาณนี้ครับการ คาดการณ์ราคาอ้อยจะเป็นยังไงจะจริงหรือไม่จริงอันนี้ผมไม่ได้บอกว่า สิ่งที่ผมพูดนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าแค่การคาดการณ์นะครับแล้วก็ติดตาม มาตั้งแต่ ทำอ้อยนะครับ มาตั้งแต่เริ่ม ทำคลิปอ่าผมก็จะติดตามแต่ละปีแต่ละปีว่าแนวโน้มของ โรงงานนะครับ ภาวะโลกภาวะสงครามภาวะเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วก็มาคำนวณ อ่าน แล้วก็มาตีว่าราคาปีนี้จะได้เท่าไหร่นะคร่าวๆนะครับนี่คือ ราคาคาดการณ์นะครับของบอซาก็สิอยู่ประมาณ พันหนึ่งมีแนวโน้มว่าจะถูกกว่าพันหนึ่งอ่ะโอเคครับคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ